สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูสามเสือ สามสหาย สามทโมน โคจรมาเจอกันครับ sany เอส วาย สองร้อยสี่ เจอ เอ็ม ศูนย์ โคมัสึ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ แล้วก็ Kobelco บันท้ายหม้อหุงข้าวครับ อ่า เป็น เอส เค สองห้าห้า หรือว่าสองสองศูนย์พี่น้องดูไกลไปหน่อย นะแต่ระดับสองร้อยเหมือนกันครับ เออเสียงกระหึ่มเจ้า เอ็ม ศูนย์ รุ่นสิบนี่ครับหรือว่าสองหนึ่งศูนย์เนี่ย ซานี่ก็อยู่ไอ้หนุ่มตีครับสำหรับ sany เอส วาย สองร้อยสี่ เจอไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น komatsu พี ซี สองหนึ่งศูนย์ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ แล้วก็ไอ้หนุ่มซามูไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับ Kobelco บันท้ายมองข้าวครับ กำเนิดเกิดที่แดนปลาดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน komatsu นั้นกำเนิดเกิดที่ เมืองสยามครับ <laughs> ส่วนซานี่นี่เกิดที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับ อ้าวร่วมด้วยช่วยกัน ก็ อาจจะดูไกลหน่อยนะครับจะได้เห็น สามเสือเลย งานขุดบ่อครับขุดบ่อแล้วก็ทอยดิน ขึ้นมา เออเสียงกระหึ่มเลยครับ แต่เครื่องเสียงนี่เบสหนักเลย เครื่องยนต์หกสูบนะครับ เป็นหกสูบเทอร์โบ common rail intercooler turbocharge ระบายความร้อนด้วยน้ำส่วนซานี่ก็สองร้อยสี่นี่สี่สูบครับ นะครับสี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler turbocharge ระบายความร้อนด้วยน้ำ ซี เอ็ม ห้าสิบ มิตซูบิชิ อ่าส่วน komatsu ก็ komatsu อ่า เอส เอ หก ดี หนึ่งศูนย์เจ็ด อี ขีดหนึ่งครับนะ พลังม้านี่ถือว่าเยอะครับนะ ในสามเสือที่อยู่กันอ๋อ เอส อาร์ สอง สองสามห้า เอส อาร์ น้อง เอส เค สองสามห้า เอส อาร์ นะครับที่อยู่ตรงนั้น อาจจะเป็นรุ่นพี่ครับนะ สำหรับหม้อหุงข้าว หนึ่งร้อยหกสิบห้าพลังม้าส่วนซานี่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อ่า ส่วน Kobelco น่าจะ ร้อยกว่าเหมือนกันพี่น้องไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวจะไปตามสืบเอากล้องหลังตัวดูดเนื้อตัวท็อปเหมือนกันครับ ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้มีระบบ Comtrac ส่วนซานี่ก็ อ่าสี่สูบอันนี้หกสูบ พลังม้าก็ต่างกันอยู่ประมาณสิบกว่าตัวครับนะ เค สาม วี สำหรับซานี่นะครับ นี่โคมัสึ เออ สำหรับ สะใจอยู่แล้วครับสำหรับ เครื่องยนต์ของเขา บุงกี้หนึ่งคิวน้องรุ่นสิบนี่หนึ่งคิวยี่สิบเอ็ดตัน ส่วน sany ก็ตีไปก็ประมาณถ้าตามสเปคก็ยี่สิบตันนะเอาสองร้อยเนาะพูดกันง่ายๆ แต่ถ้าเอาไปชั่งน้ำหนักน่าจะ komatsu ก็น่าจะยี่สิบเอ็ดตัน up นะครับส่วน sany ก็ยี่สิบตัน up ศูนย์จุดเก้าสาม กับตัวนี้หนึ่งคิวครับ หนึ่งคิว อ่ารุ่นสองหนึ่งศูนย์นี่หนึ่งคิวครับ แต่วัดรอบเขา สองพัน จริงแต่ว่าถ้า ต่ำสุดก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที อ่ารวมด้วยช่วยกันโอ้ดินสวยครับดินสวย ส่วน sany ก็ เค สาม วี ครับตัวเดินคายาบ้าเครื่องมิตซู ค่าตัวไม่แรงครับสามล้านเก้าหมื่น สองร้อยสี่ดูแลโดยแม็ก sany komatsu ดูแลโดยบางกอก komatsu เซลครับ อ๋อ นี่ ดูความไวก็ ไม่แพ้กันครับนะ ถือว่า เอออ่ะดูอีกมุมหนึ่ง โอ้ เปิดบ่อไปมีชั้นลูกรังอยู่ครับนะ ช่วงล่างใบแท็กแปดสิบเซนเหมือนกันครับ roller เจ็ดตัว carrier สองกาดข้างละตัว เออ เสียงนี่อร่อยจริงๆครับ เอ ท่านใดมีปุงกีรุ่น ปุงกีเขาสู่รุ่นแปดนะรุ่นแปดนะครับมันมีมันมันใช้ได้ครับรุ่นแปดนะ กับรุ่นสิบแต่ทรงเขาจะยาวๆครับรุ่นสิบนะหนึ่งคิวนะหนึ่งคิว โอ้ดูใกล้ๆนี่ใหญ่ครับนะ ส่วน sany ก็โน่นครับทอยอย่างเดียวไม่มีปัญหา <laughs> หลอดไฟ แอล อี ดี สว่างจัดจ้าน ก็ดูเอาไปน้องนะครับการทำงานก็ ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับ โอ้เดี๋ยวดูไปรอบๆครับ สี <laughs> เห็นแล้วสะใจครับ เครื่องยนต์ก็บล็อกเดียวกับรุ่นแปดครับแต่ว่าพัฒนาขึ้นมา โอ้ดูเจ้า เอส อาร์ นู่นครับอยู่มุมนู้น เอ๊ะจะขุดยังไงต้องใช้ดัมไหมเนี่ย อ๋อวกมา sany นะครับ <laughs> สามล้านเก้าหมื่นครับรุ่นนี้ โอ้ตัวนี้ก็จะสี่พันชั่วโมงแล้วนะ ก็ยังโอเคอยู่ครับ มิตซูบิชิ อาจจะไม่ค่อยคำรามเท่าไหร่ กระบอกสีดำ ครับ ดู นี่จัดเต็มอุ้มนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร จอทัชสกรีน เค สาม วี คายาบ้า ถือว่าค่าตัวไม่แรงครับ สามล้านเก้าหมื่น เออ ดูกันให้เต็มอิ่มเลยงานนี้ ส่วน เอส อาร์ เดี๋ยวดูทีหลังน้องนะครับ ว่า Kobelco มันเล่น สามคันรวดไม่ได้ เออ ร้อยหกสิบห้ากับร้อยห้าสิบแปด เสียงก็เพราะดีครับนะเสียงปั๊มไม่มีดังเลย นี่ก็ ยังส่งงวดอยู่นะพี่น้อง เออ เออ เดี๋ยวขึ้นมากองดินหน่อย โอ้ย มาถ่ายข้างบนนี่ สนุกกว่าเยอะครับเอา เออ โอ้ มิตซูบิชิก็ประหยัดอยู่แล้วพี่น้อง สำหรับเจ้า ซี เอ็ม ห้าสิบ อ่ะ เอ็ม ศูนย์ จอดก่อนสงสัยจะพักเที่ยงครับ เออ <laughs> โชเฟอร์นัดครับจัดให้ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck อ๋อพักกินข้าวแล้ว หู อากาศร้อนมากพี่น้อง เย็นนี้น่าจะฝนตกนะ โอ้เขาขุดกันยังไงเดี๋ยวดูก่อน <laughs> โอ้มีรถไถฟอร์ดด้วยครับล่ะ ดูเจ้า เอส อาร์ ครับเนี่ย สองสามห้าครับ เค เอส เค สองสามห้า เอ๊ะว่าเครื่องยนต์สี่สูบแล้วเนี่ย อึ๊บ ดูงานขุดสระครับนะ ขุดสระใหญ่ เปิดใหม่นะเปิดใหม่ โอ้ตรงนี้ปลูกยางพาราด้วยครับ อืม ใส่ฟันแหลมมาซะด้วย อ่ะดูความเร็วครับ ปัจจุบันก็มีร้อยสี่นะร้อยสี่เข้ามา อ่าสนใจ มือสองก็มีนะน้องปัจจุบัน sany นะครับ ดูแลโดยแม็ก sany อ่า โอมาสู่จอดซะละ ติดเที่ยงพอดีครับ โอ้ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงก็ลุยต่อ อ๋อ ถือว่าเร็วเหมือนกันครับ แต่ เอ็ม ศูนย์ นั้น เมื่อกี้หนึ่งคิว เครื่องยนต์หกสูบ ก็ ถือว่า komatsu ก็ ก่อร่างสร้างตัวมาร้อยกว่าปีแล้วน้องไม่ธรรมดาครับสำหรับค่าย komatsu ส่วน sany ก็โอ้ กำลังเกิดขึ้นมาพี่น้อง นะ ถือว่า โด่งดังในยุทธภพ หรือว่าจาก แถวแดนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็บุกเมืองสยามครับ มาหลายปีเหมือนกัน ก็ถือว่าฉีกวงการรถขุดนะครับ ทำให้ทุกค่ายนั้นตื่นตื่นตระหนกตกใจกันเป็นแถว <laughs> เพราะว่าปัจจุบันก็ต้อง ด้วย ปัจจัยหลายอย่างครับนะ ทุกค่ายก็ต้องปรับตัวขึ้น ปรับตัว ปรับการปรับหลายอย่างน้องนะครับ เพื่อให้ทันกับ ยุคปัจจุบันนะครับ ถ้ารถขุดค่าตัวแรงค่าตัวแรงไปก็ ก็ปล่อยยากครับนะ มันก็ บางค่ายก็ ค่าตัวไม่แรง บางค่ายก็ค่าตัวแรง ก็ขึ้นอยู่กับคนใช้แล้วครับนะเซียนรถขุดนักเลงรถขุดชอบแบบไหนก็จัดไป นะครับ จริงๆก็มีดีมีเสียทุกค่ายครับนะ ก็ลองศึกษาดู ส่วนจะทำธุรกิจดินก็ โอ้ต้องศึกษาเยอะๆนะ นะครับ ก็ Sany เป็นส่วนหนึ่งครับ เครื่องจักรหนักที่ใช้กันทั่วโลกเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยก็ จัดไปครับแม็ก Sany เออ มา แกอุ้มหนักจริงๆ แต่ยังว่าครับหน้าดินสบายๆ ไม่ใช่ดินแข็ง เวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง สิบสอง นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน จบด้วย Sany เอส วาย สองร้อยสี่ มิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พลังม้าวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ตัวเดินคายาบะกงกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ค่าตัว สามล้านเก้าหมื่นครับ ในปัจจุบัน ถือว่าลูกเล่นแพรวๆเหมือนกันครับ ข้างในจอทัชสกรีน หลอดไฟ แอล อี ดี ก็ ว่ากันไปพี่น้องอ่ะส่วน เอ็ม ศูนย์ ก็อยู่นู่นจอดนะครับ <laughs> กินข้าวก่อนเดี๋ยวมาลุยกันใหม่ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ